สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศกันนะคะ นี่ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เรามาผ่าหัวว่านสี่ทิศขยายจำนวนกันนะคะ อันนี้ฐานก้นเขาจะหนาๆนะคะ เราก็ฝานออกได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราฝานออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ได้เลย ตรงนี้ก็ยังยังติดฐานอยู่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดหัวออกเลย แบบนี้ แล้วเราก็ผ่านะคะ ผ่าสี่ชิ้นหรือแปดชิ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่ใครชอบหรือชำนาญแบบไหนจะขยายพันธุ์แบบไหนแล้วแต่นะคะ นี่นะคะ ผ่าแต่ให้ติดแกนข้างล่างไว้นะคะ วันนี้กล้วยจะผ่า หัวนี้ผ่าแปดนะคะ นี่นะคะ มีฐานติดนะคะ ฐานฐานฐานล่างนะคะ แกนแกนเขานะคะ สีเหลืองๆนะคะ พยายามผ่าให้ติดทุกชิ้นนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ หนึ่งหัวนะคะ ตอนนี้เราได้แปดชิ้น แล้วทีนี้เราจะมาปลูกกันนะคะ แต่ละชิ้นจะงอกให้เรากี่ต้นก็แล้วแต่นะคะ อันนี้แค่เตรียมแค่ขุยมะพร้าวนะคะ ชุ่มๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ฐานว่านสี่ทิศที่เราผ่าออกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราฝังไว้เล่นๆนะคะ นี่นะคะ ฝังลงไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้เราก็ทิ่มไปในกระถางเลยนะคะ ใช้ไม้นำ นี่แบบนี้เลย ใช้ด้านบนแบบนี้ก็ได้ ใช้ด้านล่างฝังลงไปก็ได้นะคะ นี่อันนี้นะคะในหนึ่งหัวนะคะ เราจะได้ต้นว่านสีทิศกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะลงไว้ใน YouTube เป็นความทรงจำให้เรานะคะ ลงในเฟซ ในเพจ ใน ไลน์ นะคะ โลกโซเชียลช่วยเราได้ในความทรงจำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ อีกประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะมาอัปเดตคลิปนี้ให้ดูนะคะ ว่าว่านหนึ่งหัวนี้นะคะ จะได้กี่ต้นพร้อมฐานที่เราผ่าออกไปเมื่อกี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำไม่ต้องแฉะมากนะคะ เอาแค่พอ พอดูว่าข้างบนกากมะพร้าวไม่แห้งเกินจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ เราก็รด ถ้าเกิดเขายุบเราก็เติมได้นะคะ เติม เติมขุยมะพร้าวเรื่อยๆนะคะ รอจนงอกแล้วมีใบเราให้ปุ๋ย เราค่อยให้ปุ๋ยนะคะ เราก็สามารถโรยปิดได้เลยนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูว่าจะได้กี่ต้นนะคะ หัวนี้ หนึ่งหัวนะคะ แปดชิ้นกับฐานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นเก้าชิ้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาจดชื่อนะคะ ทำป้ายนะคะ เขียนไว้ นี่นะคะ นี่คือฐานนะคะ นี่คือฐานว่านสี่ทิศอย่างเดียวเลยที่กล้วยใส่ไว้นะคะ ไม่ทิ้งนะคะ ฝังไว้เล่นๆนะคะ ก็ติดนะคะ อ่า อันนี้ห้าธันวาหกสามนะคะ เรามาดูกัน อ่า ธันวามกรากุมภามีนาสองเดือนกว่านะคะ ถ้างอกอย่างนี้เราอย่าไปดึงเขาขึ้นมานะคะ แต่นี่เป็นกรณีศึกษานะคะ กล้วยจะดึงให้ดูนะคะ ว่าฐานนะเขาแตกมากี่หน่อ อันนี้เฉพาะฐานนะคะ หัวเดียวนะคะนี่ แตกมาให้เราแล้วนะคะ อันนี้ฐานว่านสี่ทิศนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะคะ ได้สามที่รู้ๆสามต้นแล้วนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ฝังต่อเดี๋ยวเขาจะงอกให้เราอีกนะคะ ส่วน ลูกลูกค้านะคะที่ถามมานะคะ หัวว่านแบบนี้นะคะ เน่าๆฟอๆแบบนี้ เราอย่าไปทิ้งนะคะ เราเอาฐานล่างเขาที่ยังไม่เน่านะคะ มาแต่งใหม่ได้นะคะ มาฝังดินให้เขาเกิดใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวยังดูหัวนี้นะคะ นี่นะคะ เรานำมาแช่น้ำยากันลาได้เลยนะคะ หรือปูนแดงก็ได้นะคะ รักษาแผลเขานะคะ กันเชื้อรานะคะ นี่นะคะ เขายังมีฐานอยู่นะคะ เราสามารถ นี่ นี่เห็นไหมคะ ทำ ทำให้เขางอกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ หัวไม่สวยนะคะ แต่แกนล่างเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ เราสามารถนำ มาเพาะขยายพันธุ์ให้เขางอกได้อีกนะคะ ฐานนะอย่าไปทิ้งเลยนะคะ ฐานว่านสีทิศนี่นะคะ เก็บไว้เพาะพันธุ์ต่อนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถ ขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศให้มีจำนวน มากขึ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้อันนี้วิธีผสมดอกนะคะ ผสมเกสรนะคะ ผสมเกสรเราก็จะได้ มีเมล็ดมาขยายพันธุ์ต่อ อันนี้เป็น วิธีอีกวิธีหนึ่ง นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านนู้นนะคะ หัวที่ผ่าไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ ค่ะ เราก็มาดูหัวที่เราผ่าไว้นะคะ นี่นะคะ แตกมากมายเลยนะคะ ผ่าทิ้งผ่าขว้างนะคะ จอมๆไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเองนะคะ อันไหนที่ตั้งใจไม่ค่อยได้เห็นนะคะ <laughs> ส่วนมากจะจะเห็นไอ้ที่ เราผ่าทิ้งๆไว้เนี่ยค่ะ งอกขึ้นมาดีจังเลยนะคะ เรามาดูระยะเวลากันนะคะ ถาดนี้ ถาดนี้ผ่า ยี่สิบ พฤศจิกาหกสามนะคะ กี่เดือนแล้ว พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาสี่เดือนนะคะ มาเดี๋ยวกล้วยจะขุด ให้ดูนะคะ นี่เราก็แยกหน่อเป็นกระถางกระถางได้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นชิ้นเลยนะคะ นี่ชิ้น ชิ้นว่านสีทิศยังอยู่เลยนะคะ อันนี้กล้วยผ่าชิ้นเล็ก อย่างนี้เราอย่าเพิ่งขุดมาเลยนะคะ เราให้เขาแตกอีกได้นะคะ อันนี้ กล้วยมาให้เป็นกรณีศึกษานะคะ นี่ เห็นไหมคะ ภายในหนึ่งหัวเราสามารถเพาะขยายพันธุ์ว่านสีทิศออกมาเป็นสิบสิบหัวได้เลยนะคะ ไม่ได้อวดรู้นะคะ แต่อยากแบ่งปันอยากถ่ายทอด ให้ลูกๆหลานๆเหลนๆเรานะคะ ลง YouTube ไว้นะคะ ถ้ากรูรูได้เข้ามาดูก็ขอคำแนะนำนะคะ ลงใต้โพสต์ได้เลยนะคะ แบ่งปันไว้ให้ลูกหลานเราดูนะคะ และคนรุ่นหลังๆนะคะ ได้ดูนะคะ กล้วยไม่ได้อยากจะมาอวดรู้หรืออวดเก่งนะคะ พูดถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยได้บ้างนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เราชอบและเราทำมีความสุขนะคะ ขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรนะคะ ประสบการณ์ล้วนๆนะคะ ไม่เกี่ยวกับมาก่อนมาหลังรู้ก่อนรู้หลังค่ะ แต่อยากถ่ายทอดและแบ่งปันนะคะ อย่างน้อยก็ได้ให้ลูกเราดูนะคะ นี่นะคะ และเป็นความรู้ด้วยนะคะ ผ่าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ จดไว้นะคะ มีป้าย เวลาเราผ่าเราต้อง จดชื่อเขานะคะ แล้วก็วัน วันที่ ที่เรา เพาะขยายพันธุ์ อันนี้แมนดารินนะคะ เห็นไหมดกเลยนะคะ อันนี้สองหัวนะคะ แมนดาริน สองหัวนี่ได้เป็นร้อยต้นเลยมั้งคะนี่ นี่นะคะ ผ่าทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้หน่อเล็กนะคะ หน่อเล็กก็จะมีอัตราการงอกนะคะ น้อยนะคะ เพราะว่าแกนเขาจิ๊ดเดียวนะคะ ขึ้นอยู่ที่เรารดน้ำด้วยนะคะ รดน้ำด้วยดิน วัสดุที่เรานำมาเพาะด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราผ่าแกนใหญ่ก็มีสิทธิ์รอดเยอะนะคะ อันนี้กล้วยทดลองนะคะ มันอยู่ที่เราลงมือทำนะคะ อยากแบ่งปันนะคะ อยากแบ่งปันความรู้ ไม่ใช่มาอวดรู้นะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วย บางทีถ้าพูดไม่เก่ง พูดถูกบ้างผิดบ้าง ต้องขออภัยเลยนะคะ ในณที่นี้นะคะ เราก็ นี่ เราได้ดูแล้ว เราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นี่นะคะ ชิ้นนิดเดียวเองนะคะ อันนี้กล้วยผ่าชิ้นเล็กๆเลยนะคะ นี่ บางๆเลยนะคะ ชิ้นเล็กยังงอกมานะคะ อย่างน้อยสองต้นแล้ว สวยด้วยนะคะ หน่อนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ดอกซ้อนนะคะ เจ๋งไหมคะ นี่นะคะ เราชอบนะคะ เราทำเราก็มีความสุข แล้วเราก็อยากจะแบ่งปันนะคะ อาจจะไม่เก่ง อาจจะรู้ทีหลัง หรือยังไงก็ขอคำแนะนำจากผู้รู้นะคะ และกูรูนะคะ แนะนำใต้โพสต์ได้เลยนะคะ การผ่าขยายหัวพันธุ์ว่านหรือเทคนิคต่างๆนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ก็อยากเก็บไว้ให้ลูกๆได้ดูนะคะ ลูกๆหลานๆเรานะคะ คนรุ่นหลังนะคะ ได้ดูนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากนะคะ อยู่ที่เราจะเตรียมอย่างไร อย่างไงนะคะ คืออุปกรณ์อุปกรณ์ขากล้อง โทรศัพท์ชาร์จแบตให้เต็มอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ที่ความใส่ใจของเราและความขยันอดทนของเราเลยค่ะ แล้วเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้กล้วยก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆในการขยายว่านสี่ทิศนะคะ ให้มีจำนวนมากๆนะคะ มันมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะ แต่กล้วยทำแบบนี้กล้วยก็ได้ผลนะคะ กล้วยก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะแยกไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะ เยอะจริงๆค่ะ ถ้าเป็นหัวแล้วเราสามารถนี่ อย่างนี้เราก็ลงกระถางได้เลยนะคะ ลงกระถางใส่ปุ๋ยรดน้ำได้เลย เราเลี้ยงในกระถางก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลงกับพื้นดินก็ได้ ไม่ต้องลงแปลงก็ได้ เลี้ยงสำหรับคนพื้นที่น้อยนะคะ ใส่ปุ๋ย เพราะหัวเขาเขาใหญ่ไวนะคะ อยู่ที่เราเลี้ยงนะคะ สมบูรณ์เดี๋ยวดอกเข้ามาเองนะคะ การบังคับตาดอกกล้วยก็ลงไว้แล้วนะคะ หรือเราจะเซิร์ชใน Google ดูก็ได้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ แค่ให้หัวใจคนละดวงนะคะ กล้วยก็มีกำลังใจแล้วนะคะ ที่จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะคะ วันนี้กล้วยก็ไปแล้วนะคะ จะรีบไปผ่าขยายหัวว่านที่โดนฝนนะคะ กล้วยวางไว้แล้วเก็บไม่ทัน กล้วยจะเอามาขยายพันธุ์ให้หมดเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ